ก็ขอประกาศย้ำนะคะกับทุกองค์กรที่จะเข้าร่วมนะคะชุมนุมหนึ่งหมื่นยื่นร่างรัฐธรรมนูญว่าด้วยนิรโทษกรรมฉบับนิติราษฎร์ให้แก่รัฐบาลนะคะเพื่อนำเข้าสู่สภานะคะทุกองค์กรที่จะเข้าร่วมนะคะขอเรียนเชิญนะคะเอ่อเข้ามาประชุมกับปฏิญญาหน้าศาลนะคะที่วันอาทิตย์นี้ที่หน้าศาลอาญารัชดาเวลาบ่ายโมงตรงและสำหรับท่านที่ขณะนี้ติดต่อเข้ามานะคะเพื่อที่จะแจ้งเกี่ยวกับการอำนวยความสะดวกเรื่องของรถนะคะขณะนี้ก็ขอขอบคุณนะคะทุกจังหวัดที่จะเข้าร่วมกับเรานะคะไม่ว่าจะเป็น ทางภาคเหนือภาคอีสานนะคะแล้วก็ภาคกลางนะคะทุกจังหวัดขณะนี้ก็ได้มีการแจ้งเข้ามาโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกจังหวัดที่มีนักโทษการเมืองนะคะไม่ว่าจะเป็นอุดรธานีขอนแก่นอุบลราชธานีนะคะแล้วก็มุกดาหารมหาสารคามเชียงใหม่ทุกจังหวัดมีความตื่นตัวที่จะเข้าร่วมแล้วก็เรากำลังรอความ อนุเคราะห์จากพี่น้องประชาชนนะคะที่เห็นด้วยกับการเคลื่อนไหวครั้งนี้ในการที่จะบริจาคนะคะความอนุเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของรถโดยสารนะคะแล้วก็น้ำอาหารในการชุมนุมนะคะขอให้ติดต่อแล้วก็แจ้งความอนุเคราะห์ของท่านนะคะที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก เก้า เจ็ด เก้า แปด สี่ ขอรบกวนให้เป็นข้อความสั้นหรือ เอส เอ็ม เอส นะคะเนื่องจากว่าอาจจะการรับโทรศัพท์อาจจะ เอ่อไม่ได้ทุกสายนะคะขอให้แจ้งเป็นข้อความมานะคะว่าสามารถจะช่วย รถโดยรถนะคะที่จะขนส่งพี่น้องเข้ามานะคะช่วยบริจาคการเดินทางเกี่ยวกับการเดินทางนะคะจังหวัดไหนนะคะจำนวนเท่าไหร่น้ำจำนวนเท่าไหร่อาหารจำนวนเท่าไหร่นะคะเพราะว่ากิจกรรมของพวกเราก็เป็นกิจกรรมที่ขับเคลื่อนโดยภาคประชาชนอย่างแท้จริงนะคะก็ขอความอนุเคราะห์จากทุกท่านเบอร์โทรศัพท์อีกครั้งนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก เก้า เจ็ด เก้า แปด สี่ นะคะขอขอบพระคุณทุกท่านและก็สำหรับ กิจกรรมปฏิญญาหน้าศาลวันอาทิตย์นี้นะคะเป็นการประชุมและมีเสริมนะคะวันเสาร์นี้ปฏิญญาหน้าศาลสัญจรโดยคณะกลุ่มผู้ได้รับผลกระทบจากคดีความที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะจะเป็นปฏิญญาหน้าศาลจังหวัดอุบลราชธานีนะคะพบกันที่หน้าศาลอาญาศาลเอ่อหน้าศาลอาญานะคะจังหวัดอุบลราชธานีค่ะค่ะวันนี้ก็ถ้าท่านใดมีคำถามสงสัยที่จะสอบถามไหมคะ ถ้าไม่มีนะคะก็ต้องขอความร่วมมือจากท่านสื่อมวลชนทุกท่านในการกระจายข่าวและก็ประชาสัมพันธ์นะคะให้กับกิจกรรมของภาคประชาชนด้วยวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะและขอ เดี๋ยวขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะมายืนทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ที่นี่ด้วยกันนะคะขอเรียนเชิญค่ะ ภาพสวยหรือยังยืนตำแหน่งหมอช่วยดูด้วย นะคะ เดี๋ยวเชิญชวนพี่น้องนะคะที่มาร่วมกันนะคะช่วยกัน ตะโกนกู่ร้องนะคะให้ทั้งโลกได้ยินไปพร้อมๆกับเรานะคะว่าเราพร้อมที่จะ ขับเคลื่อน นะคะในการปลดปล่อยนักโทษการเมืองอย่างเป็นรูปธรรมก้าวแรกของเราคือการยื่นร่างและแก้ไขรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการนิรโทษกรรมและการขจัดความขัดแย้ง ที่นำเสนอโดยคณะนิติราษฎร์ ให้กับรัฐบาลเพื่อนำเข้าสู่สภา ตามอำนาจของประชาชนที่ได้มอบไว้นะคะให้กับรัฐบาลที่มาจากประชาชนมาจากกระบวนการประชาธิปไตยอย่างแท้จริงนะคะเพราะฉะนั้นขอเรียนเชิญทุกท่าน เดี๋ยวเรานะคะมายืนยันร่วมกันว่า ยี่สิบเก้ามกรา พบกันนะคะ แปดโมงตรงพบกันที่หมุดคณะราษฎรนะคะ ยี่สิบเก้ามกราแปดโมงตรงพบกันที่หมุดคณะราษฎรปลดปล่อยนักโทษการเมืองนะคะ เดี๋ยวเราพร้อมๆกันนะคะ ยี่สิบเก้ามกราแปดโมงตรง พบกันที่หมุดคณะราษฎรปลดปล่อยนักโทษการเมืองค่ะขออีกสักสามครั้งนะคะ ยี่สิบเก้ามกราแปดโมงตรง พบกันที่หมุดคณะราษฎร ปลดปล่อยนักโทษการเมือง ยี่สิบเก้ามกราแปดโมงตรง พบกันที่หมุดคณะราษฎรปลดปล่อยนักโทษการเมือง ยี่สิบเก้ามกราแปดโมงตรง พบกันที่หมุดคณะราษฎรปลดปล่อยนักโทษการเมือง